เซ้าผิดกันไปพะนะเจซีถามผู้ใดผิดกัน เอฟเฟกต์ เอาแบบธรรมดาอยู่ไหนอะเออนี่ โอ้ย นี่ดิ แลน เอาแลนในเครื่องแลนนี่ไหม เจซีมาเบิงตรงเจซีเขามาเบิงไลฟ์สด
โอ้ย สาเขตนครศรี
อยู่บริเวณบ้านพักตอนนี้ก็จะมีแต่เสียงออกเหล็กเชื่อมเหล็กตัดเย็บนะครับ เจ้าคือว่าเมียข่อยไปทั่วแท้เจซี ขึ้นยี่ขึ้นบักแท้ ฮะ คนอย่างสมรอแท้ขอบคุณครับ ไม่กินหมูกระทะนนพี่มา บอสคาเฟ่เปิดวันไหนเดี๋ยวดูสถานการณ์ก่อนนะครับ ตอนนี้มันก็พร้อมนั่นแหละ ใต้บ้านทำคอยวสัน เดินไปอีกเดินต่ออีกสักนิดหนึ่ง ดู นี่ครับเวที กำลังมีการก่อสร้างเชื่อมออก นัดน้อยช่างท็อป FC ทางสระบุรีครับบอสครับผม ทำอุปกรณ์ แสดง พี่แบงค์เสด็จออกมาท้องพระโรงบ่มื้อนี้ บ่ พี่แบงค์เสด็จออกท้องพระโรงไหม
ไปนอน
เรานอนบ่ เสด็จออกท้องพระโรงไหม สวยไหม <laughs> ทุกคนชุดสวยไหม ว้าว ไม่ได้ให้ใครดูนะเนี่ย บ่ให้ผู้ใดเบิ่งเด้นี่ปกติคือมันต้องเป็นความลับ
เอาอีหยังน่ะ
วิ่งไงจะกินหมูกระทะ เมื่อนั้นมุดเจ้าพากันกินบ่เอิ้น
เย่พ่อสิเลี้ยงหมูกระทะ
บ่เด้อสิกินผู้เดียวมื้อนี้
เย่วันนี้พ่อจะเลี้ยงหมูกระทะ
ไม่ ของมาเมื่อไปหมู่บ้าน
ครบแล้วครบแล้วสิสั่งใหม่ละบัดนี้
สั่งมาอย่างอีก บ่พอบ่ทันได้เซาพ่อติ บ่ทันได้พ่อเซาติ
บ่ยังเหลืออีกอันที่ใหญ่ๆอีกอยู่สองที่สามที่
ปาด สิหาเงินมาแต่ไสเนี่ย กินข้าวหรือยังพี่แบงค์
กินแล้วกินข้าวกินยาแล้วจ้า
ทุกคน นี่เป็นที่ตัดเย็บนะครับ เบิ่งไงติล่ะ เขาไปใส่เหมือดมีซีรี
เพราะแฟนจัดห้องพัก
ฮะ
จัดห้องพักให้เด็ก
อ๋อ จัดห้องพัก อ๋อ โอเค เดี๋ยวผมพาทุกคนไปดู บ่าวนนท์ ใส่เหล่าคือว่าบ่าวนนท์มาแล้ว นี่คือโรงอาหารนะครับ เขาสิพ่อกินบ่ละปลาลัด เป็นแต่พ่อกินบ่ล่ะ
พูดนิด
เออ
ช่วงอยู่ในบ้านน่ะอาจจะได้แต่ว่าบัดสิออกงานอยู่แล้ว
เออ สิได้ขอเข่าเพิ่มเป็น4กระสอบอยู่ เข่าบ่พอกิน โอ้ อากาศที่บ้านพักดีมากเลยทุกคน